นี่แหละครับ จะเก็บนี่แหละครับ
Rising up, back on the street. Did my time, took my chances. With the distance, now I'm back on my feet. Just a man and his will to survive. So many times it happens too fast. You change your passion for glory.
จะเก็บ
On the dreams of the past, you must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the finger that fights, rising up to the challenge of our rival. And the last known survivor stalks his prey in the night, and is watching the of the tiger. Face to face, out in the heat, hanging up, staying hungry. They stack the odds till you take to the street for the kill with the skill to survive. It's the eye of the tiger, it's the finger that fights, rising up
จับหนึ่งรางวัลครับอันนั้นไม่ต้องเอาละเอาไว้เลยครับโอเคครับ หนึ่งรางวัลเอาโลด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 กระจายโลดกระจาย เดี๋ยวเพื่อเขาได้จักรยานคันนี้
of the tiger. Rising up, straight to the top. Have the guts, got the glory. With the distance now, I'm not gonna stop. Just a man and his will to survive. It's the eye of the tiger, it's the finger that fights, rising up to the challenge of our rival. And the last
ดู
มโอ้ น่า ไปลงอย่างนี้เลยลงอย่างนี้เลยเอานมไปเลย
ไปเลย
เลิก
ไป
ไม่ต้องถอดไปอย่างนี้เลยเดี๋ยวเย็น
ระวังมี
เย็น
เท้าเธอ ระวัง อ๋อก็ยัง
เอาลุงโดด
แมวครับ
<laughs>
แม่โดด
แมวหาอะไร ไปกินข้าวก่อนหรือกินยัง
โดดเลย
ใช่
เอาเรือลงมาพายกันดีกว่า
เจอข้าวเหนียวไก่ย่างเข้าไป
ฮะอะไรนะ รถอะไร
กินข้าวเหนียวไก่ย่าง
ไป
เอาโดดไป
ที่ไหน
ปุ้มโว้
น้ำตกน้ำลงปัก
เอานมเร็ว
แล้วนี่มีสาวเรือหรอ
งวดนี้มีภาพเคลื่อนไหวครับ
ตรงนั้นของก็อยากกระโดดนะมีสาว
ปุ้ม
แจ๋วเย็นเลยสบาย สบาย
ไอ้เราอย่าลึกมาก
สบาย
ระวังตะคริวกินขาแล้วกันอย่าไปไหว
เย็น ร่างกายเราจะไม่ขาดน้ำ อันนี้สวนใจจะกระโดดบ้างครับหลังจากขับมา2 วันครับ อยุธยา70กว่าโล ราชบุรี79โลโดดไปครับนี่ขางอนิดหน่อยครับ ต้องปรับปรุงหน่อยครับขางอครับขางอ แชมป์ครูว่ายน้ำไม่ให้ผ่านครับ นี่สุชัยว่ายครับ เมื่อวานนี้เราพักที่เต็นท์นี่นะครับ นี่โดดไปครับแม่ ไปไม่ทันเลยครับ หาไม่ทันครับ ขางอนิดหน่อยครับ ต้องปรับปรุงหน่อยครับ ขางอขางอครับ เอา เก่งขาไปครับ นี่นี่ นี่ ปิ๊กมาแล้วครับนี่อาบน้ำเสร็จ ลงเลยลงเลย อะไร เอาชูชีพเหรอหรืออะไร เข้าน้ำก่อน นี่เล่นน้ำอย่างสบายครับ
ลุงไพศาลเพิ่งเสร็จจากธุรกิจแพ็ครถขึ้นรถครับ
แพ็คจากการขึ้นรถตอนนี้กลับมาที่ แคมป์ที่พักแล้วครับนี่เดี๋ยวกระโดดน้ำครับ
โอ้โห
นี่
สุดยอดเลยสุดยอด
นี่
นะครับเยี่ยมนะ
โดดน้ำเลย นี่เมื่อคืนนี้พักเต็นท์นี้นะครับข้างในติดแอร์ด้วยนะครับ นี่บิ๊กโดด ไปแล้ว <laughs> นั่นเต็นท์เล็กครับไม่มีคนพัก เมื่อคืนนี้นอนเต็นท์นี้นะครับมีแอร์อยู่ข้างในนะครับ เย็นสบาย
เอาเรามีมาอยู่เลย
นี่มีเพลงกล่อมด้วยครับ กล่องเป๊ปซี่เป็นกล่องเพลงนะครับ เอางั้นเนี่ยมางี้หน่อย
แล้วแบบไม่ได้ตั้งก็กินมันก็ไม่
ต้องซ้อมไอตัวเทรนเนอร์
ประมาณ45 โลครับเดินไม่ไหว
ไอตัวเทรนเนอร์ซ้อมดี ที่เงียวมา
ซ้อมเลยขาแข็งแน่แล้วรองขาแข็งแน่เลย แข็งแน่
ปั่นนี่ได้ไหมปั่นนี่มันคนละอย่าง
โดนเอาลงไปแทงน้ำหน่อยดิลงไปแทงน้ำหน่อย
นี่แหละ เดี๋ยวว่าผู้ชายเราไม่มีนม
เอาเลยโดนเร็ว หมอนวดชอบโดนนม
นี่ โอ้
น้ำแล้ว มะพร้าวลงน้ำแล้ว มะพร้าวลงน้ำเหรอ
โอ้ว่ายฝั่งนู้นเลยลุง
ไม่ได้ธรรมดา ใช้แน่มาก อะไรใช้ทำโน้ยครับ
ยากมาก
ว่ายไปเดี๋ยวต้องเอาเรือไปรับ
ตรงนี้ใกล้เราตรงนี้ ตรงนี้ใกล้เรา
อ่ะไม่โดนเหรอ
ไม่โดนครับอัพแล้ว
ว่ายไม่เป็นขานี่ว่ายไม่เป็น
แค่นั้นเหรอแค่นั้นเว้ย แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอพี่ไอ้แมนแค่นั้นเหรอ
อะไรครับ
แค่นี้เหรอครับก็โอ้ยไอ้แมน
ไอ้แมน
มา2 เมตรได้
สูงสองลึก2 เมตรได้ไหม
ประมาณ2 เมตร
2 เมตร
เป็นนางก็ปวดขา
ทีหลังอ่ะต้องจำไว้อย่าลากเกียร์มาก ต้องเปลี่ยน เพราะรถลูกไม้มันช้าลงแล้วอ่ะ เปลี่ยนเกียร์
ทางใหญ่อย่างเดียวเลย
จันโอ้โห
นี่ ไปแล้ว
จานใหญ่ก็เสร็จเลยดิ เสร็จ
เนี่ยเสียงเนี่ยก็
นี่เสียงก็
ดังเพลาะอย่างนี้นะ
ไม่ต้องมองเลยนะ
ดัง
เพลาะอย่างนี้นะ
น้ำไม่กระจายเลยได้10 เต็ม
ได้97
จะให้แก้ตัว
<laughs>
ลงเล่นน้ำกันชื่อ แค่นี้ใครใครจะได้ ตรงไปตรงมา
เอาไป100 ไม่ได้แม่งได้ทุกคนเลย เฮ้ยได้
ถ้าดูใครเร็วกว่ากันนะไปกลับ
อุปกรณ์
สบู่สระผมมาหาบ่าให้ตัวแจงวันนี้
เอามามี
ฮะ
สบู่สระผม
นี่
ทำเหมือนกับอยู่สมัยเด็กๆเลย อาบน้ำคลอง
นั่นแหละดีที่สุด ถ้าผมไม่มีจะเอาเนี่ย
มี ผลธรรมชาติเลยนะนี่
โอ้ยร้อน เย็นอย่างเย็นละเย็นละร้อนเนี่ย
เย็นแล้วเย็นแล้วเย็นแล้ว
โอ้แดดนี่ขนาดน้ำขึ้นไปลงมาเป็นน้ำร้อนเลย
น้ำอุ่นเลย เย็นแล้ว บรรยากาศมันฝนตกครับ ผมว่าเย็นสบายอ่ะ
นี่
มีสาย
ยางต่อมาข้างนอกได้ข้างนอกได้สบาย
ไม่ไหวลองไป
ไม่ไหวเอาพี่ทอง
จับให้พี่ทองมา
นี่จับมาลงไป
ลงไป
โอ้ย เดี๋ยวต้องเอาอีกคันหนึ่งไปรับวะเนี่ย
เนี่ย เอาเลยไป
ไป
เอาใช้มือ
ไปไม่เสร็จ
เบาว่ะ ไอ้จะพายไปไหน
โอ้ย
พายไปเอา
ไปแล้ว
น้ำใส
ไปรับเจ้าว่ามันหน่อยเร็ว
กลัวมาแล้ว ไปแล้วรถกลับไม่ได้
พายวนที่เดิม
ไปวน
นะ
น้ำพัดไปโน่นอ่ะ
พายวนเมื่อกี้ วนที่เดิม
ไปเสร็จน้ำพัดไปถึงโน่นโดนน้ำเลย
มาน้ำยังเนี่ย
แล้ว
ไปอ่ะ
หมุนแล้วงานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้ว
งานเข้าแล้ว
ช่วยมารับกูที
<laughs> งานเข้าแล้วไม่ถึงแล้ว
มาไม่ได้
เอารถกระเป๋าด้วยนะเอาเรือกลับ เอาเรือกลับด้วย
ขึ้นปุ๊บมัน ม้วนเกลือเลย กล้องเครื่องชิบหายหมด
โอ้ไม่ใส่เสื้อเลยโอ้โห
โชว์บึ้โชว์บึ้โชว์บึ้
แบบ <laughs> โชว์กล้ามเลย
เดี๋ยวไปให้เขาเห็นนม
วิดีโอหน่อยวิดีโอหน่อยโชว์บึ้โชว์บึ้
เดี๋ยวไปให้เขาเห็นนมนี่เขาไล่จับ
เดี๋ยวก็ไล่จับนมเลยเฮ้ย
อ๋อ
ขับตรงๆหน่อยขับตรงๆหน่อย ไอ้พี่จะทำเรื่องสรีระใหม่ชีวิต
เอาลุงทำไมพายไปอย่างนั้นอ่ะ
โอ้ยไม่ตรงเลย
เออเฉียงแล้วเนี่ย
อาบยังอ่ะจะรออยู่นี่เอาอาบเลย
หมดสภาพ
ไม่มีอะไรครับ